ใครไปลาวยกมือขึ้น ใครไปลาวยกมือขึ้น เอ้ย
อย่าจก
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แม่วันนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะพ่อแม่ลูก เนี่ย อะไร ดื้อ
เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ
นี่เมื่อกี้ยังป้อนลูกอยู่ไม่ใช่เหรอ ป้อนไปป้อนมาแม่บอกลูกไม่ต้องกินแล้วแม่หิว พ่อเบิ้ลสองจานแล้วพ่อหิวข้าวมากเนี่ย
อืม อืม
จุบดิจุบดิจุบดิจุบกันหน่อย
จุ๊บป๊าป๊าหน่อยจุ๊บป๊าป๊า
จุบหน่อยจุบหน่อยจุบป้าป้าหน่อยหอมแก้มหน่อย ขายให้เขาจุบไม่ใช่ก็จุบเขา ลูกสาวคนนี้คนดีมันมากแม่นนะลูกสาวคนดีคนดีมันขี้ดื้อ เออ
หมดยัง
อยาก
อย่าจก
ไอชนแก้วหน่อยเร็วป้าป๊า ป้าชนแก้วหน่อยป้าป๊าเฮ้ย โอ้โห เอาจริงจังหน้าดังเด้งเด้งเปลี่ยนเปลี่ยนเอาชนแก้วหน่อยชนแก้วหน่อย
ไม่ใช่แก้วหมู
หมู
หมูชนเเก้ว อ้าวชน
เออชนแก้วหน่อย
เออ ชน
เอ๊
นะหก
เออชนแก้ว
อ่าดูดูดูป๊าป๊าชนกับลุงไหม
นี่นี่ดูดิดูดิดูนี่เห็นไหม ปิ้ง ชนหน่อยชนหน่อย ปิ้ง
อ่ะชน
โอ้ย ชนกันใหญ่เลย กินเยอะๆขี้แตกตอนนี้ มาเราชนกันสองคนดีกว่าไหม ไม่ต้องให้พ่อชนมาลุงไหม
ช
โอ้ย
น
อ่ะชนชนหลังชนหลัง
สามคนเลย
เออ
อ๋อใช่ที่พูดมามันมีเหตุผลมาก ถูกต้องแล้ว ทำไมแม่ไม่ชนน่ะบอกทำไมแม่ไม่ชนน่ะ โอ้ ฮ่า
เออ